ครับวันนี้อยู่ที่เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ มาสอบถามเรื่อง เงินเยียวยาที่ได้เพิ่มเติมนะครับ จากกองทุนผู้พิการแล้วก็สูงอายุนะครับ
ไปนั่ง
สำหรับเงินเพิ่มเติมผู้พิการที่ได้จากปกติใครมารับวันไหนครับ คุณสุมาลีพินโยนะครับ
เงินผู้พิการนะคะก็ที่จะได้จากรัฐบาล 1,000 บาทในวันที่ 11 เวลา 10 โมงนะคะ ให้มารับได้ที่เทศบาลแล้วก็สำหรับคนที่ผู้พิการที่โอนเข้าบัญชีนะคะรัฐบาลโอนเข้าบัญชีให้แล้วเหลือแต่ผู้ที่รับเป็นเงินสดในวันที่ 11 10 โมงนะคะให้มารับที่เทศบาลค่ะ
ส่วนสูงอายุยัง
ผู้สูงอายุยังนะคะเราก็รออยู่ว่ารัฐบาลจะไฟเขียวเมื่อไหร่นะคะตอนนี้
ตอนนี้มาคนพิการก่อนนะครับนะ
ใช่ค่ะผู้พิการก่อน
วันนี้ก็รับไปก่อน 1,000 ใช่ไหมครับ
ผู้พิการวันนี้รับ800นะคะค่ะแล้วก็รับเพิ่มพิเศษจากรัฐบาลอีก
800 บาทใช่ไหมครับ
1,000 ในวันที่ 11 ค่ะ
ได้2 เดือนหรือว่าได้1 เดือนครับ
1 เดือนค่ะครั้งเดียว 1 เดือน 1,000 บาทค่ะ
1 เดือนก่อนเนาะ ครับ ครับผม วันที่ย้ำอีกทีนะครับวันที่อะไรนะครับ
วันที่ 11 นะคะ
มิถุนายน
11 ผู้พิการนะคะ 1,000 บาทวันที่ 11 ผู้พิการค่ะ
ครับครับ ครับต้องให้ตามหนังสือเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนที่เขาแถลงทางสถานีวิทยุโทรทัศน์หรืออะไรก็ต้องรอดูหนังสือนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้ 1 เดือนก่อนนะครับก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินนะครับกับท่านสท.สุมายินลีพินโยนะครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ
เดี๋ยววันที่ 11นะครับเฮีย11 10 โมงพาบัวไหลมา
ยายรับของอะไรอีกคะ
ยัง
ผู้พิการของ
11 โมงนะครับพาบัวไหลมาวันที่
กลางบ้านไหม
11 10 โมง
กลางบ้านหรือประตูน้
เป็นคนรับดู
ครับ
ำมาค่ะ
แลใช่ไหม โอเควันที่ 11 10 โมงให้มารับอีก 1,000 บาทของบัวไหล
ของรัฐบาล
วันที่ 10วันที่ 11
ครับ ครับวันนี้รับเบี้ยสูงอายุและผู้พิการนะครับของเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับสำหรับผู้พิการวันนี้ก็ยังรับ800 บาทอยู่นะครับสำหรับเงินที่รัฐบาลเพิ่มให้เยียวยากลุ่มเปราะบางนะครับ วันที่ 11 มารับเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ 1,000 นะครับเพราะว่าหนังสือแจ้งมา 1,000 ก่อนนะครับก็ตามหนังสือที่ทางราชการแจ้งมานะครับสำหรับเดือนหน้าก็
คุณลุงนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวรอคิวนิดนึงรอเรียกนะคะหนูขอบัตรเลยค่ะคุณลุง
ตามหนังสือนะครับ
ให้ไปแล้ว เนี่ยอยู่ตรงนี้สูงอายุค่ะ ของงบจ้ะ
แป๊บนึงนะยายเดี๋ยวหนูอธิบายหนึ่งอย่างนะคะ อันนี้นะคะ อำเภอแจกนะคะ ผู้พิการแกมารับเองเนาะคุณยายจะมารับเงินผู้พิการเองเสมอใช่ไหมคะ
ประตูน้ำนี่10 โมงมันพร้อมกันหมดพรุ่งนี้มารับอีกที่10 โมง
มารับเงินเองตลอดใช่ไหมผู้พิการวันที่ 11 10 โมงเช้าเป็นต้นไปมารับที่เทศบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ผู้พิการอย่างเดียว
1,000 บาท
ประตูน้ำอ่ะ
วันที่ 11ค่ะยาย วันที่ 11 มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พวกไหนที่ว่าได้ถุง
เขาให้เพิ่มเติมยาย กลุ่มเปราะบาง
ให้เพิ่มเติมอีก 1,000 บาทวันที่ 11 อย่าลืมมานะ
ก็วันที่ 11 10 โมง
อันนี้เสร็จแล้วโอเค วันที่ 11 อีกวันหนึ่งนะ
อันนี้รับวันนี้
คุณยายหูไม่ได้ยินนะครับ ก็ต้องสื่อสาร ต้องไปเรียนภาษามือมานะครับ ตอนนี้
ก่อนแล้วเดี๋ยวจะ
ไปรับเงินผู้พิการอยู่แล้วเนาะได้รับยัง รับยัง เอาเงินขึ้นมาดูก่อน
เดี๋ยว
เอาใบอันนี้ไปแล้วก็ไปดำเนินการให้หน่อยนะคะ
อะไร
แม่นมาละ
ใช่ใบ
ได้แล้วนี่เขาทำแล้ว
แล้วเราเจ้ารับ
รับ 1,000 บาทต้องทำใหม่นะคะฟัง
แล้วของอันนี้เหรอ
เหมือน
โอเครับไปแล้ว
เข้ามาเอง
โอเค
เข้ามาเอง
ตอนนี้จะสับสนกันนะครับ
นะคะ
11มา11มาอีกวันหนึ่งนะ
มาอีก1,000กลุ่มเปราะบางคุณยาย
แล้วก็พี่เขาเซ็นตรงนี้เอาพี่เซ็นไว้เลย
ตอนนี้ต้องไปเพิ่มเติมนะครับ พนักงานเทศบาลเรียนภาษามือ
1,000 บาทวันที่ 11นะ
ให้ดูบรรยากาศการแจกเบี้ยยังชีพนะครับเทศบาลตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
ไม่งั้นต่อไปมอบอำนาจเป็นที่มาคนเดียวเลยก็ได้นะ
มันจะต้องทำทั้งสองคนค่ะอย่างนั้นน่ะ ประเสริฐใหญ่สูงเนินค่ะ นั่งเลยค่ะ รับอย่างเดียวผู้สูงอายุอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ของพี่รับเองด้วยไหมมนูนประเสริฐกับมนูนอันนี้เก็บบัตรไว้ก่อน รับสองคนประเสริฐกับมนูน